กับเรื่องราวของความรักบางทีเนี่ย ครั้งที่เรายังอยู่ด้วยกันเราอาจจะทำพลาดทำพังไป แต่วันหนึ่งเมื่อเราย้อนกลับมาคิดว่าเฮ้ย สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่น่าเกิดแบบนั้นเลย มันไม่มีโอกาสได้กลับไปแก้ไขแล้ว เราคงจะถ้าทำได้เพียงเพลงเพลงนี้ก็คือ
ขอโทษในใจอะ
โอ้ย
กรีดร้องเบาๆอยากใส่แฮชแท็กมาด้วยนะ
ซิงเกิลใหม่ล่าสุดใช่ว่า
ร้องไห้หนักมาก
นี่ไงจาก
โดนใจชายมาก
น้องนัททิวไผ่งามวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เกี่ยวเอาน้องๆ พี่ๆใน AF มาเยอะแยะมากมายสวัสดีทุกท่านค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เริ่มแนะนำตัวแนะนำเสียงก่อนดีกว่า
ค่ะ
เริ่มจาก
ครับผมสวัสดีครับผมนัททิวครับ
ครับ สวัสดีครับไบร์ทจาก AF9 ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องซานิค่ะจาก AF6
โอ้ย
โอ้
ใหม่มาก
สวัสดีค่ะเอมค่ะจาก AF11 ค่ะ
นี
มากันวันนี้เป็นตัวแทน 4 รุ่น
่
ค่ะ
ครับ
มีของนัท5เนาะของไบรท์ 9
เก้า
ครับ
ซานิ6 เอม
ครับ
11
11
11 นี
ค่ะ
ครับผม
่ วันนี้ไม่ได้มาแค่พูดถึงเพลงน้องนัทนะจ๊ะ ไม่งั้นจะมาทำกันเยอะแยะ
อ่า
ใช่
โอ้โหวันนี้เขาแบบว่าชวนเพื่อนเก่ามา reunion กัน
อ่า
ที่นี่เลยค่ะ
แบบว่ามีตัวรับไง
ยัง
เออ
ซานิตัวเฮเนาะ
เฮ้จริง
จะชวนไป reunion Concert ซึ่งเราไปแอบสืบแซบมาว่า
ทราบ
ว่า
ค่ะ
บัตร Concert เหลือน้อยมากอะ
ใช่ค่ะ
หลักสิบเองอะหลัก
ใช่
โอ้ยหลักร้อยเออ
ร้อยอะ
โอ้
หลักสิบหลักร้อย
จะ
ร้อย
อ่า
อ่า
อะไรจะมาทำไม
หลักร้อยคือ900
ไม่ใช่พี่นัททิว
999
เขากำลังจะประกาศโซเอาแล้ว
นี่
ใช่แล้ว
น้องๆ
ใช่
ต้องรีบจับจองค่ะ
จริงๆ เดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุยเมื่อกี้ให้นัทพูดถึงเพลงนัทนิดนึงได้ไหมอุตส่าห์มาแล้ว
ครับ อืม
โอ้ได้ครับ
อะ
โอ้เสียงเปลี่ยนนะฮะ
โอ้ดีใจ
เสียงมาไวมากนะฮะ
ครับผม
นึกว่าจะไม่ได้พูดเมื่อกี้นี้เพลงเพราะมากจริง
ขอบคุณครับ
ค่ะนี่เป็นซิงเกิลในไทยซิงเกิลล่าสุดเลยให้แฟนๆชาวไทยได้ฟังกัน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เมื่อกี้เราพูดเนื้อหาถูกมาประมาณนั้นไหม
ถูกเลยครับคือเพลงขอโทษในใจครับเป็น
อืม ค่ะ
อือฮึ
ซิงเกิลเพลงไทยที่คือผมไม่ได้มีซิงเกิลเพลงไทยที่แต่งโดยโปรดิวเซอร์ไทยมา2ปีแล้วอะครับเพราะว่าจะไปเป็นซิงเกิลที่เกาหลีซะหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเป็นเพลงเพลงนี้ครับแล้วก็เนื้อหาเนี่ยก็คือพูดถึงว่าตัวเราที่รู้สึกผิดกับแฟนเก่าเราที่เรารัก
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
เขามากจริงๆแต่เราไม่อยู่ด้วยกันกับเขาแล้วเราเลิกกันไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วเรารู้สึกผิดว่าที่เลิกกันน่ะน่าจะเป็นเพราะเราเองดูแลเขาได้ไม่ดีพอเงี้ยครับ
อื
อ
แล้วมันก็เลยแบืบ
ม
ม
<laughs>
เศร้า
โอ้โหร้องไห้เลยเหรอ
อ๋อยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะ เปลี่ยน feel ได้เร็วมากนะฮะ
อ๋อ ครับผมเราก็เสียใจแล้วก็อยากจะพูดขอโทษเขาแต่ด้วยความที่
ครับ
เออ
เราไม่ได้อยู่ด้วยกันก็เลยได้แต่ขอโทษในใจ
โห
โอ
ใช่และครั้งจะข้อโทษตัวเองว่าเป็นเพราะตัวเองหรือเปล่าที่เป็นแบบเนี้ยก็
ย ค่ะ
อืม
ขอโทษก็คือขอโทษในใจตัวเองเหมือนกัน
ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อ
สอง
อ่ะ
ืม
ใช่
ตอนขอโทษเนี่ยขอโทษเป็นภาษาไทยหรือเกาหลี
ภาษาไทย
อ่า มีแอบเช็คเนาะอ่า
แอบเช็คแอบเช็คว่าคนนั้นในชาติไหน
อ่า ชาติหน้า อะ
อ๋อพี่นี้
พี่ขอโทษพี่ขอโทษพี่พูดเล่น
พี่นี้ครับ
ซานินี่มาหาตลอด
จริงๆนะฮะอยากรู้ว่าครับนัทครับเรื่องราวในเพลงนี้มาจากชีวิตจริงของนัทด้วยป่ะ
เป็น ค่ะ
เอ้ยอะ
มาจาก มาจากชีวิตจริงครับ
ว้า
อ่า
มาจากชีวิตจริงครับ
ร้ายแรงอ่ะ
ให้ใครอ่ะ
อ่
เฮ้ยใครอ่ะ
ร้ายแรง
า
เฮ้ยใครอ่ะ
อ่ะ
มาจากชีวิตจริงแต่ว่าก็คืออันเนี้ยถ่ายทอดในมิวสิกวิดีโอจะถ่ายทอดแบบเป็นแฟนกันให้ได้เห็นแต่ว่า
อ่
ครับ
ถ้าจากชีวิตจริงอ่ะผมใช้คำว่าพัฒนาความสัมพันธ์แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์มากกว่า
า โอ้
โห
ย
แต่ใน
คือเรียกว่าได้ศึกษากัน
มันลึกซึ้งกว่านั้น
แต่ว่าใน MV คุณได้จูบกันเลยนะ
ยังไม่ได้จูบ
ยังไม่มี
พี่ซานิพี่ซานิ
อะไรอ่ะ พี่เคยหวังว่า MV พี่ทำไมพี่มีจูบมั่งอ่ะ
ไม่เอา
MV พี่มียังไงนะหนูตบหัวตบหัว
ตบอย่างเดียว
อ๋อ
ตอนนี้
พอใจ
inner มา inner มา
เออ
ไม่พอใจ
เออ
อย่าแฟนแฟนชอบรอฟังแล้วก็ดู MV กันได้
อ่า
ครับ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เราจะขอมาโปรโมทก่อน
ครับผม
เย่
เพราะว่า Concert reunion ชื่อเต็มๆคืออะไรนะ
AF Reunion Concert We Fun มันเฟิร์ม
AF
เน
ครับ
นี
เราได้คัดคน่ที่สำเนียงดีที่สุด
่
ดีที่สุด
จะพูดคำนี้
ไบรท์คะครั้งนี้มันเป็นการรวมตัวของน้องๆ
ครับ
AF เอาไว้ถึง 11 ซีซั่นด้วยกัน
11 ซีซั่นเลยครับผม
ใช่ค่ะ
กี่ชีวิตคะลูก
แล้ว 130 กว่าชีวิตฮะ
พระเจ้า
พระเจ้าเลยครับผม
โหเยอะมากเลยนะ
กี่ชั่วโมงอ่ะ
ไม่มี Concert ไหนที่มันเยอะขนาดนี้แล้วฮะ
เออ
เออ
ใช่
โชว์กันคนละกี่วิ
ร้องคนละคำ
ผมว่าเรียกเป็นเซี่ยววีก็ได้
เออ
เออโชว์มันจะเป็นยังไงอ่ะ130กว่า
เออ
เออ
คนเนี่ย
ก็จะมีจริงๆโชว์เด็ดๆจะเป็นโชว์รุ่น เพราะว่าพวกเราในบ้าน
ค่ะ
AF จะรู้ว่ามันจะมีโจทย์เพลงทุกอาทิตย์ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เราก็ได้รับโจทย์ไปแต่ละรุ่นว่าจะต้องทำให้รุ่นตัวเองแบบว่ามาฟาดฟันกันบนเวที
อ่า อ๋อ
อ
อย่างเงี้ยค่ะ
ื
เหมือนรุ่นนี้ปีนี้
ม
เด่นจุดไหน
จะโชว์แบบไหน
ใช่ใช่ใช่
โชว์มาแบบว่าเป็นธีมนั้นนะฮะ
ค่ะ
เออ
และอยากรู้จังเลยครับความยาวของ Concert เนี่ยเยอะขนาดเนี้ยประมาณกี่ชั่วโมงอ่ะ
ก็ตั้งแต่10 โมงเรามีกิจกรรมนะคะมีกิจกรรมให้มาเล่นกันก่อน
ครับ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
ใช่ให้มาเล่นเกมกันก่อนค่ะ
ค่ะ
นะคะแล้วก็หลังจากพอแล้ว
ไม่
อันนี้เดี๋ยวคนทางบ้านไม่รู้ว่าทำไมอะไรยังไงนี่
เอาไมค์แก
นัททิวเอาไมค์จ่อฟันนะคะ
เออ
แล้วก็พอตอนช่วงบ่าย 3 Concert เริ่ม
ครับ
นะคะน่าจะประมาณนะไม่เคลียร์ทุกอย่างเสร็จไม่น่าจะเกิน2 ทุ่มนะคะน่าจะเสร็จเราพยายามจะควบคุมให้อยู่ในประมาณ4 ชั่วโมง
อ๋
อือหือ
ไม่อยากให้มันดึกไปมากกว่านั้นค่ะ
อ
อือหือ
เพราะว่าอยากให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกว่ามันนานจนเกินไปแต่ว่าใน
อืม
Concert ต้องบอกงี้ก่อนว่าเราไม่มี part เดี่ยวเลยนะคะ
เออ
ไอ้ยา อยากรู้เลยเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวกลับมาติดตามกันชั่วโมง
ครับ
ค่ะ
หน้านะฮะตอนนี้ฟัง
อ๋อมีโฆษณาเหรอ
ถูกต้องครับผม
ไอ้ยะ
หลังไมค์เราเปิดไมค์ปุ๊บฮ่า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 
หลังไมค์เราก็แชร์หัวข้อที่ชวนคุณฟังแชร์วันนี้เราอยู่กับน้องๆตัวแทน
นะฮะ
AF หลายๆรุ่นนะคะ น้องนัททิว น้องไบร์ทน้องซานีแล้วก็น้องเอมนั่นเอง
ครับ
บอกก่อนจะคุยเรื่อง Concert reunion เราก็เลยนึกย้อนอดีตไป
อืม
แต่ reunion เราก็นึกถึงเพื่อนเก่า
ใช่ครับ
เราเลยชวนคุณมาแชร์ว่า
พฤติกรรมสุดแสบสมัยเรียนนะฮะที่คุณกับพ้องเพื่อนเนี่ยเคยทำร่วมกันคืออะไร
พ้องเพื่อน
ของซานิเล่าได้ไหมอะเมื่อกี้ <laughs> ที่เราหัวเราะเมื่อกี้
<laughs> แต่ผมอยากรู้ของพี่ซานิสุดเลยนะ
เล่าเลยครับ
จริงๆนะ
เอาเลยเหรอ
เอาเลยฮะ
เอาเลย
จังหวะนี้ต้องบอกแล้วฮะ
จัดไปพี่
จริงเหรอคะที่
จริงเหรอคะ
จริงตอนเด็กๆเป็นคนเรียบร้อยมากนะคะไม่ค่อยได้แบบ เกเรอะไรมากมาย แต่ว่า
อืม
เราเนี่ยจะเป็นแก๊งที่คือต้องบอกก่อนว่าเรียนเซนโย
ค่ะ
แล้วเด็กเซนโยเนี่ยเขาก็จะเป็นเด็กแบบ
ครับ
อ่
อ
สวยๆทาแป้งกันต
า
ืม
อนกลางวันอะไรอย่างเงี้ย
ถักเปียสองข้างเรียบร้อย
แล้วก็จะไม่เคยเขาเรียก
มีเพื่อนอยู่เซนโย
แล้วเขา
โอ้โหนึกภาพออกเลยเป็นยังไง
เออ
ก็จะไม่เคยหลุดจากฟอร์ม
เออเออ
ของเขาที่แบบเป็นฟอร์มแบบว่า ดูไฮโซ
เออเออเออ
ดูสวยหวานอะไรเงี้ยแล้วเราเป็น
อ่าคุณหนูคุณหนู
คุณดูเซนโย
พวกประเภทแบบขี้รำคาญอะไร
ครับ
เออเออ
เงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าอยากให้เขาเสียฟอร์มมั่งอะไรมั่ง
เออ
อ่าฮะ
เออทำไงทำไง
ผู้หญิงก็จะมีแบบเปิดกระโปรงกันใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
แฮ่แฮ่อะไรเงี้ยผู้หญิงก็เอ้ยค่ะไม่เอาเขินอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้
โอ้ยเกลียด
แต่หนูเนี่ยเป็นแก๊งที่แบบรำคาญมากไอ้ทำอย่างนั้นอ่ะมันเป็นเลเวลต่ำ
อ่า
นี่
ฮะ
ธรรมดาไป
เลเวลด้วยเห
ใช่
ธรรมดา
รอฮะ
คนระดับเทพอย่างหนูต้องเลเวล10
ไป เออ
เราก็ไม่ทำการเปิดกระโปรงแล้วเราเข้าชาร์จตัว
ครับ
แล้ว
แล้วดึงขอบกางเกงในค่ะ
แล้ว ครับ
ดึงขึ้นอย่างรุนแรง
ขึ้นมาจากกระโปรงอะเหรอ
โอ
ดัน้ขึ้นเลยค่ะ
ย
จากเอวอะเหรอ
จากเอวเลยค่ะ
วันนี้
อุ้ย
นี่ไม่เรียกว่าเลเวลนะฮะนี่
โอ้โห
ค่ะ
เรียกว่า
เลว
เลว
ครับผม
เฉยๆครับผม
แล้ว
นี่คะ
แล้ว
ศิลปินค่ะ
เอาจังหวะมันได้เอาขออภัยด้วยฮะ
เอ๊ะเหมือนมีเรื่องกับนิกมาก่อนนะคะไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
แต่ยังโชคดีที่ซานิเรียนหญิงล้วนไง
อ่า
ถ้าไปทำอย่างนั้นกับโรงเรียนชายไม่ได้นะคะ
น่าจะพอได้อยู่แต่คงจะตึงนะ
โอ้
น่ากลัว
ดู
อันนี้ให้ถ้าเต็ม10ให้เท่าไหร่นิกเต็ม10ให้เท่าไหร่
เอาไป11เลยครับ
ไป 11ไป
เนาะ อันนี้ร้ายแรง
ฮะ
11 ค่ะ
อยู่เอมละเอมดูเรียบร้อยอ่ะ
นี่ไม่ค่อยมีวีรกรรมอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเอ็มจะเป็นกลุ่มนอน
ค่ะ กลุ่มนอน
ฮะ
นอนเรียน
ขี้นอน
นอนเรียน
นอนเรียน
เรียนโรงเรียนประจำเหรอลูกหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะคือหนูจะเป็นหลับง่ายแล้วก็แต่ว่าไปเรียนไม่เคยสายไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
ค่ะ ค่ะแต่ไปหลับ
ครับ
ว่าเพราะว่าไปหลับ
ที่ไม่สายเพราะว่านอนอิ่มไงครับผม
เพราะว่าหนูรู้ว่ายังไงเข้าห้องปุ๊บเดี๋ยวก็ได้นอนไม่ต้องตื่นสาย
โอ้ดูรักเรียนมากเลยฮะ
ก็เลย จะเป็นแบบว่าเคยมีจนแบบว่านอนจนอาจารย์คุณครูอะค่ะตอนปอะไรเงี้ยตอนปตมต้องมาปลุกเพื่อนคือเพื่อนเอือมมากเพื่อนบอกว่าแกหลับแล้วแบบกลุ่มหนูก็จะมีหลับสองสามคนแต่ไม่มีใครหลับเท่าหนูหรอก
ครับ อือฮึ อืม
จนเลิกคลาสทุกคนเลิกแล้วก็ครูก็ต้องมาสะกิดแล้วก็เอออย่างเงี้ย
เออ
แบบนึกว่าเพื่อนไม่ตื่นเฮ้ยค่อยแล้วครูก็เฮ้ยแบบสาธิดา
เออเออ เออ เออ
อืม
เออ
เออเออ
อืมอืม
สาธิดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
เป็นวีรกรรมตอนเรียนจะ
รู้ว่าเป็นอาจารย์
ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนลูกเอออาไบร์ทกับนัททิวอะค่ะ
นอนเยอะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
คิด นัททิวเรียบร้อยอะ
เออ
เออผมนึกว่า
ไบร์ทต้องมีเจ๊ว่าไบร์ทต้องมี
โอ้ของไบค์ก็ประมาณพี่นัททิวแหละฮะ
เออ
อ่าผมไม่เชื่อหัวใบนี่ต้องเพียบ
เออ เออ เฮ้ย
เออ
จริง
ไม่มีผม
เสือซ่อนเล็บ
ๆมีไหมฮะมีฮะ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ
ไม่อะไรไม่มีพวกแบบ
เอาที่ออกอากาศได้ได้ฮะ
อ๋อเพราะที่นึกออกมีแต่ออกอากาศไม่
ก็
เอากันไม่
ไม่
ได้เลย
ได้
ก็น่าจะเป็นการแบบว่า เข้าอะไรนะเขาเรียกเข้าแถวหน้าเสาธง
ค่ะ
ครับ
อะไรอย่างนี้ไม่ได้เข้าเท่าไหร่ฮะ
ไปไม่ทัน
ว่า
อืม
หรือยังไง
อ๋อ
มักจะมาสายอะไรอย่างนี้
อ
อ๋อ
อ๋อ
เออ
มาสา
มา
ืม
ย
สาย
ทำไมพวกคุณซอฟอ่ะ
บอก
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
คือไม่มีแบบอะไรอย่างนี้เลยเหรอไม่มีหนีเรียนไปกินนู่นกินนี่กันเลยเหรอ
เออ ไม่มีไม่มีไม่มี
งั้นเปลี่ยนเป็นบ้านก็ได้ตอน AF9 มีใครแสบๆมีใครเขาแกล้งเราไหมหรือว่าเราแกล้งครูมีบ้างไหม
เออ
เราไม่มีครับเราเด็กเรียบร้อยฮะ
เออเรียบร้อยอ่
ใช่
อ
ะ
ไม่เท่าไหร่ไม่มี
ืม
ตัดภาพไปที่นัททิวอะ
อะไร
เออเออ
ไม่เรียบร้อยเกิน
พี่นัททิวก็ขยันมากตอน AF5
ฮะ
เออ
ดูอยู่พี่นัททิวก็
ทำไม่ค่อยก่อกวนอะไรเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
นึกออกมากสุดเลยจริงๆตอนอยู่โรงเรียนก็จะเป็นพวกแบบ พวกหนีไปซื้อขนมแต่ว่าก็คือปกติมันจะมีคัสมีคาบเรียน
อ่า
อ่าฮะเจ็ดครับ
เจ็ดคาบแล้วก็ในช่วงที่เรียนรอดอมันจะเพิ่มคาบ8มาและ7กับ
ค่ะ
ครับ
8เนี่ยจริงๆมันต้องเรียนติดกันห้ามลงไปซื้อขนม
อ๋
อ
อะไรอย่างเงี้ยื
ม
แล้วก็คือผมก็จะเป็นคนลงไปแล้ว
อ ค่ะ
อือฮึ
ก็เหมือนแบบว่าคือไม่ได้ลงไปซื้อแค่ของตัวเองไง
อ่า
เพื่อนก็แบบส่งแบบจดมาเดี๋ยวนัดซื้อให้อะไรเงี้ยนั่นคือแบบมากสุดแล้วอ่ะแล้วก็
อ๋อ
โอ้โห
วิ่งขึ้นไปซื้อขนมมา
เออ
โอ้โห
นอกนั้นแบบไม่ทำอะไรแต่พวกแสบๆจะเห็นวีรกรรมเพื่อนๆมากกว่าแต่ตัวเองแบบไม่ค่อย
เออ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 เรียบร้อย
เออเรียบร้อยนะครับ
พวกนี้เขาเด็กเรียบร้อยดูนะ
ทำไมให้เราเปิดเรื่องแล้วทำไมคนอื่นมาซอฟใส่แบบนี้วะ
ไม่คือผมว่าถ้าผมกับพี่ซานีอยู่โรงเรียนเดียวกันอ่ะ
เออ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 
ผมต้องเป็นคนโดนพี่ซานีแกล้งหรือ
ใช่
ถูก
อะไรเงี้ย
หนู
คุณไม่
คือแบบ
ก็ว่าอย่างนั้น
พวกคุณไม่แบบหนีโดดไปกินพวกแบบปิ้งย่างอะไรอย่างงี้กันบ้างเหรอ
เออ
ไม่มีไม่มี
เออหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนเซียง
เออ
ไม่มี
โยจริงเหรอไปกินปิ้งย่าง
มี โดดไปกินปิ้งย่างแล้ว ตอนถามครูครูบอกว่าเออหนูพรุ่งนี้หนูจะลาหยุดค่ะครูบอกว่าลาไม่ได้เพราะว่าเป็นวันคริสต์มาสยังไงก็ต้องมากิจกรรมอ่ะแล้วถ้าหนูจะลาคะเออแล้วแต่เธอ
เออเออ เออ เออ
เอาครูพูดเองนะ
<laughs> อาจารย์น่าจะรักตั้งแต่เด็กนะฮะจริงๆนะ
ชอบซานี้ว่ะ
ก็ไม่พอไม่ไปปุ๊บครู
ฮะ
เออ
จดชื่อโดนทันบน
เออ
เออ
หาว่าหนีไปกินปิ้งย่างหนูบอกอ้าวก็หนูถามครูแล้วครูบอกครูประชดครูบอก ครูพูดตรงๆสิคะหนูเป็นคนชอบให้คนพูดตรงๆอ่ะไม่ให้ไปก็พูดนี่แบบไม่ให้ไปบอกแล้วแต่เธอฉันก็
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไปสิ
นี่
ใจเย็น
เออตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ผิดตรงไหนวะ
นี่ เยาวชนฟังอยู่แบบโอ้พี่ซานีเขาทำแบบนี้เองเหรอ
เขาทำแบบนี้ทำแบบนี้แต่บอกเลยว่าครูในปัจจุบันเนี่ยพูดตรงกันทุกคน
เอ
เออ
ไม่ให้เขาบอกไม่ให้อะไร
อ
ไม่ให้
อย่างนี้แต่สมัยก่อนมีแบบประชดเล่นกันเนี่ย
อ่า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 
อ๋
อะไรอย่างเงี้ยก็หนี
อืม
อ
ซะ
อ่ะเขาก็แสบอยู่นะ อย่างนี้ให้นิกกับซานิไปทำความรู้จักกัน
อืม
วีรกรรมเยอะ
แล้วน่าจะพอข้ามโรงเรียนกันแล้วน่าจะตีกันเอง
นะฮะผมว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ
คุณผู้ฟังคนอื่นแชร์มาเดี๋ยวเราให้พวกเขาเลือกนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราย้อนกลับไปที่ Concert เมื่อกี้นี้
อ่าฮะ
เอามากลับมา
เราค้างที่แบบโชว์จะเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปเป็น season season ใช่ไหมยังไงบ้าง
ค่ะ
ใช่
เล่าหน่อยเห็นมีความพิเศษอะไรเตรียมเอาไว้เพียบเลย
โอเคครับก็สำหรับโชว์เนี่ยอย่างที่บอกว่าไม่มีโชว์เดี่ยวแต่ว่ากรุ๊ปในที่นี้เนี่ยผมก็ยังยืนยันว่ามันน่าสนใจมากเพราะว่า
ค่ะ
แฟนๆ AF ทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีตัวจี๊ดในแต่ละด้าน
อ่
อ่าฮะ
แต่ละรุ่นจะมีตัวแบบที่เก่งไม่เหมือน
า
ครับ
กันเพราะฉะนั้นในโชว์ในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะรวมเก่งของแต่ละซีซั่นมาเจอกันเก่งเต้นของแต่ละซีซั่นมาเจอกันเก่งร้องในแต่ละซีซั่นมาเจอกันอะไรเงี้ยครับแล้วก็ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เหมือนผมก็จะร้องวนอยู่แต่ในรุ่น5นี่แหละคนเคยเห็นแล้ว
ค่ะ อ๋อ อืม อืม
แต่จะต้องมีการข้ามเหมือนแบบนัททิวไปร้องกับนักล่าฝันรุ่นอื่นที่เขาไม่เคยเจอว่าเราร้องเพลงด้วยกันมาก่อนและเป็นยังไงอะไร
ใช่
อ๋
อ
อย่างเงี้ย
อ
ื
ใช่ซึ่งมันผมว่ามันน่าสนใจมากครับ
ม
มีทั้งรวมรุ่นรวมฮิต
อืม
ครับ
แบบรวมแบบดาวเด่นดาวแดงอะไรอย่าง
ใช่
ใช่
เงี้ยหรือ
ค่ะ
อือฮึ
ข้ามรุ่นมีหมดเลย
ใช่ใช่ครับมีหมดเลยครับ
โห
มีเป็นการแจมกันด้วย
เออ
อยากรู้เหมือนกันนะว่าจะมีแบบว่าจิ้นจิ้นกันหรือเปล่าอ่ะ
โอ้
เออ
ย เอาเลยเอาเลยเนี่ยเราเลยเราเนี่ย
เออ
เออ
พัดคู่จิ้นมีแน่นอนค่ะมี
เหรอ
ไอ้ยะ
ตั้งแต่เราจะพาผู้ชมกลับไปบรรยากาศว่าคู่จิ้นของ AF เริ่มจากคู่ไหนเลย
ครับ
โอ
อ่า
้
พี่ขอคิดนะ
ให้พี่ทายพี่ทาย
วิดออฟ
เอารุ่นหนึ่งเลยเหรอ
หนึ่งเลย
นึกไม่ออก ยอะ
มีนัดต้น
ก็จะมีพี่นัทพี่ต้นค่ะ
เออเริ่มจากคู่สี่ใช่ไหมนัดต้น
เต๋าชา
เต่าคชาไบเนส
เออ เออ
นันหงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รุ่นล่าสุดหนู
เอมน
เอ็มน
ตี้
ำ
้ำ
ตีแพงอะไรอย่างเงี้ย
ตีแพง
อื
ตีแพงเขาคู่จิ้นเหรอ
ม
เอ้ย
เ
เอ๊ะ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 อ่ะไม่เล่นก็ได้
อ้
เราไปเน็ตอะคู่อะไร
นี่เขาแบบไม่เล่นนะ
ถ้าเล่นตีแพงเนี่ยพี่มีอีกหลายคู่เลยนะ
คู่จิ้ม
อุ้ยอุ้ย
จิ้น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 
จิ้น
นอนหนูพี่นี่นอนหนู
จิ้น
พี่พูดอะไรไปเปล่า
จีน
เออ
ไม่เป็นไรข้ามไปพี่
งั้นกลุ่มคู่จิ้นมีแน่
อย่าเน้นอย่าเน้นปล่อย
มี
ๆเอ
ผ่าน
แน่ๆแล้วจะบอก
อ
part นี้เราซ้อมกันไปซ้อมมายาวขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลย
คุย เขาคุยแล้วเออเขาบัฟเขาบัฟ
อืม
คือเรายิ่งซ้อมยิ่งยาวคือตอนแรก
เออ
part เนี้ยเราจะบอกว่าขอกระชับกระชับไม่
ค่ะ
ครับ
อยากจะไปกินเวลา part อื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ว่าแบบ
ไม่เป็นไรของคุณปล่อยให้เป็น
อ่า
part สุดท้ายเราจะได้ไปแล้วไง
เออ part คู่จิ้นต้องเป็น part จิกหมอน
นักร้องฝากบอกว่าคุมเวลาบ้างก็ดีครับผม
เอ
พี่คนอื่นไงเราจะคุมเวลา
อ ใน part ของนัทจะไปอยู่ part ไหนที่ไม่ใช่รวมรุ่นเราเอง
อุ๊ยอันนี้
บอกได้ป่ะห้ามบอก
บอกไม่ได้ครับผมแต่รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
อ๋อ เออเขา
นี่
มีคุยไว้เราเคยคุยกับน้องๆหลายๆรุ่นบอกมีแบบ
ครับ
part เต้นกันรวมขา dance เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หนูจะไปอยู่ part เต้นแอบ
อืม
เอออ่ะบอก
บอกก่อน
บาง
อันนี้บอกทุกอัน
อ้าว เออวะ
คนที่ไม่ได้อยู่ part
เดี๋ยวไม่มา เดี๋ยวไม่มาใช่
เดี๋ยวไม่มาบางคนที่ไม่ได้อยู่ part ดีโวก็ไม่น่าอยู่ก็ไปอยู่
ใคร
มองหน้าผมทำไม
เดี๋ยวต้องดูเองต้องดูเอง
ต้องดูครับบางที
มามองหน้าผมทำไม
แกไม่ต้องพูดกันมันไม่มีภาพเลย
อ๋อเหรอเหรอ
มี
มีกล้องถ่ายทุกอย่าง
<laughs> รายการนะ
เขาเห็นหมดแล้ว acting เราอะ
เห็นหมดแล้วเหรอคะ
เออ
ตายแล้ว
เออ
พี่ธานี่นี่ดูถูกความสามารถผมมากนะ
ตายแล้ว นี่เป็นไง
ทำไม
เออ
ร้องดีมาก
ไบร์ททำไม
คือเขายังไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงของผมนะ
นี่เป็นไง
ว่าผมเสียงดีขนาดไหน
อืม
โชว์สิโชว์
เออ
เดี๋ยวพอมีเพลงแล้วเดี๋ยวจะมาฝากที่ครูด้วย
อ้าย
เกลียด
ทำอยู่ไหมทำอยู่ไหม
โอ้ยประมาณทำ
เออ
ทำอยู่
อยู่ครับทำอยู่ครับ
นี
ทำมานานแล้วครับ
่ รอฟังรอฟัง
เดี๋ยวกลางเดือนหน้ามาฝาก
ชื่อเพลงอะไรชื่อเพลงอะไร
เออ
เดี๋ยวบอกไม่ได
เอ้
้
ยแต่พี่รู้แล้ว
เออ
น่าจะเป็นเพลงสุดท้าย
โอ้โห
เดี๋ยวนะเพลงสุดท้ายคือชื่อเพลงหรือว่าเป็นเพลง
โอ้
เดี๋ยวไปรอดูดิเดี๋ยว
สุดท้ายเนาะ
รอดูรอ
รอดู
ตอนนี้อย่าแกล้งน้อง
ฟังต้องรอฟัง
แล้วแก
ไบร์ทเหมือน
เลย
เดี๋ยว
โดนขีดเส้นให้เดินอ่ะจริง
พักก่อนมาพักก่อนมา
ๆอ่ะ
สงสารไบร์ทอ่ะ
อ่ะ
ให้เวลาหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลงนะครับนะส่งมาเพิ่มเติมมาได้ที่ Facebook Fanpage COOLfahrenheit กับหัวข้อในวันนี้ครับว่าบริกรรมสุดแสบที่คุณเคยทำกับพ้องเพื่อนคืออะไร
ค่ะ เท่าที่ฟังมาไม่มีใครแสบเท่าซานีแล้วอ่ะ
จริง
พี่ต้องให้ hipster hat กับซานีแล้วล่ะ
จริง
เอออ่ะสองรางวัลรออยู่นะคะใครที่เป็นแฟน AF ทั้งหลายวันนี้ที่มาคุยกันเป็นติ่งทุกๆรุ่นรีบคลิกเข้าไปที่ Facebook Fanpage COOLfahrenheit เดี๋ยวรอลุ้นว่าใครจะเป็น2ผู้โชคดีนะ
เหลือเวลาแค่3นาทีเท่านั้นนะฮะส่งมาด่วนๆเลยครับโอ้โหข้างหลังไมค์เราเนี่ยฮะต้องบอกเลยว่า
เครียด
วุ่นวายเกิน
ดุเดือดมาก
เออวุ่นวาย
ในการค้นหานะครับ
จริงๆ
นะฮะ
แต่ว่าเลือกได้แล้ว
เหมือนกับ อืม
เอ็มเลือกได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
เหลือซานิไบร์ทและนัททิวนะคะอีกหนึ่งข้อความ
เพราะว่าของเอ็มสุดมากจริงๆนะ
เออของเอ็มสุดจริงๆได้ไหมลูก
เออ
อ่ะระหว่างเลือกเราให้
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
อะไรลูกได้ไหม
อ๋อได้อันนี้ก็ได้
อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ดู ดูหัวเราะกันอยู่ในใจคืออะไรยังไง
เออวันนี้เราได้ฟังวีรกรรมสุดแสบของน้องๆ
เฮ้ยได้เหรอ
AF ไปนะคะแล้วก็ของคุณผู้ฟังก็มีเยอะแยะมากมายหลายแบบเลย
ครับ
ซึ่งจริงๆมันก็เป็นความทรงจำดีๆที่เราย้อนกลับคืนมาเหมือนกับ
แต่เขาวงอะ
Concert ครั้งนี้ที่เราจะได้รื้อฟื้นความทรงจำมา reunion กันอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเอง
อือฮึ
ค่ะ
10 ปีมีครั้งนะแบบนี้
ใช
ค่ะ
11 รุ่นบนเวที 130 ชีวิต
่ 11 รุ่นค่ะ
130กว่าชีวิตครับ
130 กว่ากว่า
รวมถึงกองเชียร์เองด้วยแฟนคลับด้วย
จริงๆเราเคยแบบตื่นก่อนนอนทีหลังอะส่งเขา
ครับ
อืม
เข้านอนปิดไฟสลัวสลัวแอบดูเอ๊ะจะมีใคร
แสดงว่านี่เคยติดเอฟจริงๆ
ดู
เออนั่น
อะเนี่ย
ติด
นั่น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 
เสียตังค์โหวตไปกับเขาไม่รู้เท่าไหร่
นี่มือถือใช้3-4เบอร์นะฮะโหวตกระหน่ำนะฮะ
อ่า
เขามีแบบว่าโหวตแบบว่าจากครั้งเดียวโหวตได้หลายอัน
ใช่
บิ๊ก
ด้วย
บิ๊กโหวตบิ๊ก
โวดบิ๊ก
big โหวต
โหวต
โวด
แต่ขอโทษคนที่เสียตังค์ไปเยอะสุดคนนี้เพื่อนบ้าน
อืม
ซื้อยาหน้าบ้านแล้วเขาแบบช่วยโหวตนัททิวด้วยค่ะเขาเรียกเหมือนเป็นหน้าม้าให้
อ๋อ
โอ้
เป็นแฟนคลับแล้วโปรโมททุกวัน
คุณ ชื่ออะไรนะคุณน้อยปะ
พี่
ขายยา <laughs> รู้จักร้านเนี้ยรู้จักเหมือน
หน้าปากซอย
อ่ะ
กัน
แล้วพี
รู้จักอ๋อ่
รู้จัก
บ้านอยู่ใกล้กัน
อ่า
ใช่พี่เชียร์นัททิวเพราะร้านขายยาหน้าบ้าน
อ
<laughs>
เพราะเขาแบบ
ืม
ดีมาก
โปรโมทให้ตลอดเชียร์เขาตลอด
ครับ อ
อ่ะเลือกได้ยังลูกนี่
ืม
อันนี้ก็ได้ฮะ
อ่ะไบร์ทเลือกเลย อ่ะเลยครับ
อ่านเลยอะฮะ
ได้ครับ
เลือกเลยฮะ
อ่ะ
โอเค
กูยังเลือกไม่ได้เลยเดี๋ยวเลือกก่อน
ผมชอบอันนี้ครับผม มีชื่อเต็มเขาด้วยนะ
ค่ะ
นภาพรผาสุขตอนป .5 ค่ะ
ค่ะ
ในขณะที่คุณครูกำลังตอบกำลังสอบตอบคำถามทีละคนอยู่ที่โรงอาหารในขณะที่ครูลุกขึ้นยืนถามคำถามเพื่อนอยู่เราก็เดินไปข้างหลังเลื่อนเก้าอี้ครูออกค่ะพอคุณครูนั่งลงผลปรากฏว่าคุณครูตีลังกาหงายเลยค่ะ <laughs> ตอนนั้นก็ขำกันทั้งห้อง
อันเนี้ยอะไรอ่ะ
ร้ายเนาะ
แต่ก็ไม่มีใครกล้ารับผิดครับก็เลยโดนตีหน้าเสาธงกันทั้งห้องเลย
อืม
อ๋อ
จ้า
แต่เราก็ขำครูนะ
อืม ชอบจังหวะนะในขณะที่ครูเออ
เขาเล่าเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะอีกหนึ่งข้อความให้ใคร
เออ
ค่ะ
ดี
ของเอมนะคะ
ไม่ต้องเลือกแล้วลูกเขาให้สองข้อความ
อ๋อโอเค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 
ซานิกับนัททิว
หนูอยากอ่านเรื่องคนอื่นว่าเขายังไงเนี่ยเออ
อ๋อชอบอ่ะให้เอ็มเลือก
คุณ
สจีมาศ
สัจจิมาศนะคะทำเอกสารใบทัศนศึกษาที่ทะเลไปประจวบเอง
จีมาศ ค่ะ
แม่ฟินสุดๆไปเลย2 คืน 3 วัน
เออเออ
เดินปล่อยอารมณ์ที่ชายทะเลเอาสิ
เออ
ปลอมเอกสาร
หนูชอบอันนี้มาก
เออ
หลอกทั้งแม่หลอกทั้งครู
นี่เยี่ยมไปเลย
สุดยอด
ดีเยี่ยมมากอ่ะทำไมตอนเด็กๆเราคิดไม่ได้นะ
เยี่ยมไปเลย
ใช่
ใช่
นั่น
เนี่ย ทำไมคิดไม่ได้
เราจะโผล่ไปมาลดีฟเลยเนี่ย โอ้ไปไกลเหลือเกิน
ซานิพี่ว่าซานิต้องมีแหละไอ้เรื่องแบบนี้ต้องมีแหละใช่ไหม
เยอะหนูก็เยอะเหมือนกันหนูก็เยอะเออ
สองท่านนี้รับ Hipster Hat ใส่ชื่อเบอร์โทรไว้ใน
เออ
inbox เรานะคะโค้งสุดท้ายวันนี้มาเราเห็นความสนุกสนานนี่แค่แบบส่วนเสี้ยวเล็กๆเองนะ
แค่น้ำจิ้มนะ
วันจริง 6 มิถุนายน
ค่ะ
ครับ
Impact Arena เมืองทองธานี 11 รุ่นบนเวทีต้องสนุกแน่เลยให้น้องๆเชิญชวนแทนเพื่อนๆพี่ๆกันหน่อยค่ะให้ทุกคนเลยอ่ะลูกอ่ะ
ครับ
ก็เอมนะคะตัวแทนจาก ทรู แฟนเทเชีย แล้วก็เป็นรุ่นน้องใหม่ล่าสุดเลยก็อยากจะเชิญชวนเพราะว่าเราก็เป็นแฟนรายการ AF ด้วยแต่รุ่นหนึ่งก็อยากจะบอกว่าทุกคนอยากให้กลับมาภาพบรรยากาศเดิมๆอย่างที่พี่บอกนะคะตื่นก่อนนอนทีหลังตุ๊กตาคุ้มกันทุกอย่างบรรยากาศอยากให้ทุกคนกลับมารวมกันแล้วก็พวกเราเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะก็อยากจะให้กลับมาซึมซับบรรยากาศความสุขด้วยกันค่ะ
นี่
อ่ะซานี้
สวัสดีครับ
ค่ะก็ นานนานทีมีหนนะ
ฮะ
ค่ะ
คะ คือ20เดี๋ยวนะ
ฮะ ไม่รู้
10 ปี 10
10 ปี
เออ
ปี
ทศวร
เออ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 
หนึ่งทศวรรษ
รษหนึ่งมีครั้งหนึ่งแล้วก็ต่อไปเนี่ยไม่รู้จะรวมตัวกันได้ขนาดนี้หรือเปล่าเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าพี่วิทย์นะคะพี่ตุ้ย
อะไรทำไมต้องพาดพิงพี่วิทย์
พี่วิทย์พี่ตุ้ยนะบอย
เออ
นะบอย
ยังอยู่โอเคหรือเปล่านะคะ
เขาก็น่าจะโอเค
อ๋อโอเคนะโอเคนะบอยพี่
เขาโอเค
ขอโทษนะบอยด้วยนะ
เออ เรียกน้าแล้วเหรอ
คะ ก็ <laughs> ยังอยู่
เออ
คือรวมตัวกันยากมากแต่ว่าสิ่งที่เราอยากเห็นไปมากกว่านั้นก็คือแฟนคลับเนี่ยแหละมารวมตัวกันมันเป็นการ
ค่ะ
อืม
reunion แฟนคลับด้วยเพราะว่า AF เนี่ยนะคะแฟนคลับทุกคนก็เชียร์กันตั้งแต่รุ่น1รุ่น 2รุ่น3
อืมจริง
คือยังไงดูก็ยังติด
อืม
AF เหมือนเดิมเพราะฉะนั้น
อืม
จริง
ทุกรุ่นเขาก็จะมีคนที่เขาเชียร์แตกต่างกันไปสิ่งที่เราอยากเห็นก็นอกจากศิลปินจะสนุกในการรวมตัวกัน
ครับ
อืมอืม
แล้วเนี่ยถ้าเราเห็นแฟนคลับรวมตัวกันได้มากเท่าไหร่เราก็ยิ่ง happy มากเท่านั้นค่ะ
นี
เออ
่
วันนั้นเนี่ยอิมแพคไม่ต้องเปิดไฟเพราะว่าป้ายไฟจะส่องแสงสว่าง
ป้ายไฟเยอะมาก
จริง
จริง
เปิดแต่แอร์อย่างเดียว
จริง
ๆเออ
นะคะ
อ่ะน้องไบร์ทลูก
ครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะฮะสำหรับ Concert AF Reunion ครั้งนี้นะพวกเราตั้งใจมากๆเลยนะครับผมทั้ง 11 รุ่นเลยนะฮะเตรียมพร้อมสุดๆไปเลยอยากขึ้นเวทีสุดๆไปเลยนะฮะก็ อยากให้มากันเยอะๆนะครับผมมาซึมซับบรรยากาศนะครับผมบรรยากาศเก่าๆ AF นะฮะ ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้จัก AF แล้วก็เคยเชียร์ AF มาแล้วนะฮะมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาดูคุณภาพของเรานะฮะมาดูความสามารถของเราแล้วก็มาสนุกกับเราด้วยกันครับ
อืม
ค่ะอ่ะนัท
นี่
อืม
นัททิวครับ
ทิว
ครับผมก็อยากจะพูดถึงเรื่องความทรงจำแล้วกันครับก็การรวม ศิลปิน AF ในครั้งนี้เนี่ยผมเชื่อว่าแฟนๆทุกคนที่เคยดู AF มาก่อนเนี่ยมีความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับ AF ในทุกๆรุ่นอยู่แล้วแล้วก็ผมอยากให้ลองนึกดูว่าเวลาที่เราได้เหมือน reunion กับเพื่อนเก่าในโรงเรียนเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่มันมีความสุขขนาดไหน
อืม
อืมอืมอืม
มันได้เจอความทรงจำดีๆอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่า Academy Fantasia เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีของหลายๆคน
ครับ
ที่เคยกดโหวตเคยเชียร์เคยชอบพวกเรานะครับ Concert นี้เนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆจะได้มาเห็นการรวมตัวของพวกเราอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่แค่ภาพเก่าๆที่จะย้อนกลับมาแต่ว่าคุณจะได้เห็นว่าภาพในปัจจุบันของพวกเราเนี่ยพัฒนาไปมากขึ้นขนาดไหน
ว้า
นี
อยากให้
ว
่
ทุกคนได้มาดูกันเยอะๆครับ
อ่ะไป reunion กัน
แล้วรวมถึงได้สร้างความบันทึกร่วมกันด้วยใช่ไหมพี่
เป็นความทรงจำครั้งใหม่ร่วมกั่นนะ
ใช
ใช่
คะตั้ง 11 ซีซั่นนะหาไม่ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเจอกัน
จริงครับ
6 มิถุนายนนี้ค่ะ AF Reunion Concert We Fun มันเฟิร์ม
นี
อันเนี้ย่ที่เราพูดแต่แรกเราไม่ได้โกหกนะ บัตรเหลือไม่ถึง100ใบแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะโซเอาแล้วในอีกไม่กี่นาทีนี้นะคะ ใครยังไม่ได้ไปจองก็ใช้ทิเก็ตเมเจอร์เนาะวันนี้ขอบคุณนัททิว
ครับ
น้องไบรท์ซานิและน้องเอมมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ